เชิญนักแสดง ขอเชิญบนเวทีเชิญเลยครับ ปรบมือต้อนรับนักแสดงนักเต้นมาร์ช เพลงมาร์ชวินัยสันติราษฎร์
พนิชการสันติราษฎร์ถิ่นปราสาทวิทยา ของเราต่างรักบูชา ด้วยศรัทธาพลังใจ งามแท้เรียงรายดังอโศกต้องลมโบกโอนไหวไกว ถึงความร่มเงาร่มใบ ร่มพักใจของเราทั่วกัน สีแสดเข้มข้นเกินใคร เรือใบคือสัญลักษณ์เรานั้น หลวงพ่อสุโขทัยเคารพมั่น อาจารย์เพทายนั้นท่านให้ความปราณี พนิชการสันติราษฎร์ถิ่นปราสาทสามัคคี ของเราร่วมทำความดี เพื่อศักดิ์ศรีสันติราษฎร์ผู้ไทย
ขอเสียงปรบมือให้ลีดของแต่ละสีทั้งสามสีนะครับ มาเต้นโชว์นะครับ เพลง มาร์ควิไลสันติราช นักศึกษาครับ ชุดนี้ปีสามยกมือปีสามปีสามอ่ะปีสามขยับไหมครับปีสาม ขยับมาลูกเลยขยับมาปีสามนุชขยับมาลูกปวสปีห้าด้วยนะลูกขยับมาขยับมา
ใครอยู่ข้างบนดูให้หน่อย ใครอยู่ข้างบน ไม่มีไม่เห็นไม่เจอใครไม่ใครอยู่ข้างบน
ยังไม่เห็นมีนะ
ไอ้ออฟ
ไอ้บิ๊กอะ
บิ๊กอยู่เอซี
ไอ้นัทอะ ไอ้นัทไปไหนอะ
โอเคครับ ครับนักศึกษาทั้งหมด นั่งตัวตรง โอเคนะครับ ลำดับต่อไป จะเป็นการกล่าวนะครับ แสดงความยินดีแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ในท่านแรกครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับได้กล่าว ขอเรียนเชิญครับ
ถ่ายภาพรวมไง มีใครกล้องพอข้างบนบ้าง
เอ่อ ผู้บริหารครูอาจารย์และก็ ลูกๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็คงจะเป็นวันที่เราจะต้องกล่าว อำลาซึ่งกันและกันนะคะ เราได้มี พิธีขอขมากรรมกันเรียบร้อยแล้วในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ แสดงมุทิตาจิตซึ่งกันและกันทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหมด และในวันนี้ก็เป็นวันที่เราคงจะต้องกล่าวลาซึ่งกันและกัน แต่ก่อนที่จะกล่าวลานั้น แม่อยากจะบอกลูกๆทุกๆคนว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ประสบความสำเร็จ อีกระดับหนึ่ง ก็คือการจบการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วันนี้เป็นวันที่เรา ได้แสดงความยินดี กับลูกๆที่ได้รับเกียรติบัตร แม่คิดว่า ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ลูกเคยเห็นคนที่วิ่งแข่งไหมคะ ตรงทางโค้ง ก่อนที่จะเข้าเส้นชัย ทุกคนจะต้อง รีบสปรินต์ตัวเอง ให้เข้าเส้นชัย ก่อนคนอื่นให้ได้ การที่จะสปรินต์ตัวเองได้เนี่ย มันจะต้องติดอาวุธมากมาย สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ ที่เด็กกว่าครึ่ง โรงเรียนครึ่งวิทยาลัย รับเกียรติบัตร นั่นคือการติดอาวุธ ที่ทำให้เขา มีความแตกต่าง จากคนอื่น หากไปสมัครงาน เกียรติบัตรนี้จะมีคุณค่า กับทุกๆคน ใครสะสมเกียรติบัตร ใครสะสมรางวัลต่างๆได้มาก ก็คือความแตกต่าง กว่าทุกๆคน นั่นคือสิ่งที่แม่เรียกว่าการสปรินต์ตัวเอง บางคนที่เราดูทีวีอยู่ คิดว่าเขาน่าจะเข้าเส้นชัยเพราะว่านำกว่าคนอื่น แต่ปรากฏว่าพอถึงทางโค้ง มีคนสปรินต์ตัวเองแล้วก็แซงหน้าเขาไป เคยเห็นไหมคะ เคยเห็นเนาะ เราจะเป็นคนไหน เราอาจจะเรียนไปแก้ไป ทั้งวิชาการทั้งพฤติกรรม พอมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ มันเป็นโค้งที่สำคัญที่สุด แล้วแม่ดีใจมากที่ลูกๆที่อยู่ตรงนี้จะได้จบการศึกษากัน เป็นเส้นชัยอีกเส้นชัยหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ หรือตัวลูกเองก็ตาม และสิ่งที่วิเศษที่สุดก็คือ ลูกได้ก้าวเข้าสู่ชีวิตการทำงานที่แท้จริง กี่ครั้งด้วยกันคะ ถ้าเป็นปวช คือ1ครั้ง ชีวิตการทำงาน ถ้าเป็นปวส แล้วต่อปวช ปวส ด้วย จะมีโอกาสถึง2ครั้งด้วยกัน การเข้าสู่โลกแห่งความจริงนั้น มันจะมีคุณค่าทางด้านประสบการณ์ ยิ่งล้มเท่าไหร่ ลูกจะยิ่งมีประสบการณ์มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งขณะนี้ปัจจุบันนี้เนี่ย เขาเรียกได้ว่าเป็นโลกแห่ง global แต่เรารอ global ไม่ได้แล้ว เพราะขณะนี้ global มันเคาะประตูบ้านเราซะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาจากต่างประเทศ อาเซียนก็ดี ยุโรปก็ดี อเมริกาก็ดี ออสเตรเลียก็ดี การรวมตัวและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ communication แม่อยากจะฝากทุกๆคนไว้ว่า สิ่งที่ลูกต้องพัฒนาต่อไปจนกระทั่ง ต่อไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นตลอดชีวิต นั่นก็คือการเรียนภาษา การ communicate ภาษากับต่างชาติให้รู้เรื่อง นี่คือจุดอ่อนของเด็กอาชีวะ ถ้าไปฝึกงานผ่านการฝึกงานมาแล้ว ลูกจะเห็นได้ว่าภาษาเป็นสิ่งสำคัญมาก นอกจากภาษาแล้ว สิ่งที่จะต้องอยู่ในลู่ของการแข่งขัน ถ้าเรียนปวช สายวิชาชีพ ควรจะต้องต่อสายวิชาชีพเช่นเดียวกัน ถ้าอยู่ในลู่ของการแข่งขัน ลู่นี้จะเป็นลู่ที่สำคัญและเหมาะสมที่สุด แล้วก็ฝึกทักษะให้ลูกได้มากที่สุด ถ้าลูกหลุดลู่ไป ออกไปที่ลู่การแข่งขันอื่น สิ่งที่ลูกจะต้องเผชิญคือการปรับตัวของลูกเอง ได้เพื่อนใหม่ ได้สิ่งแวดล้อมใหม่ ได้ครูใหม่ ต้องฝึก ต้องปรับตัวทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้น ไม่ว่าลูกจะ เรียนต่อที่นี่ หรืออยากจะไป ลูกอื่น แม่คิดว่าสิ่งที่ลูกจะต้องคิด คือความสำเร็จขั้นต่อไปคืออะไร เป้าหมายของเรา แม่อยากให้ลูก แค่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า ขอให้วันนี้ เราได้พัฒนามากกว่าเมื่อวานนี้ แค่นี้แม่พอใจแล้วค่ะ แม่ไม่อยากที่จะผลิตลูกๆให้เป็นคนที่เก่งที่สุด แต่แม่อยากจะผลิตลูกๆให้ above standard ให้เหนือกว่ามาตรฐาน และติดอาวุธให้ลูกโดยที่ส่งลูกเข้าแข่งขันตามเวทีต่างๆ สิ่งนี้คือสิ่งที่ซีบ้าจะทำ และสิ่งที่สามนอกจากภาษา นอกจากการเรียนและพัฒนาตัวเองให้วันนี้ดีกว่าเมื่อวานนี้แล้ว สิ่งสุดท้ายคือความสม่ำเสมอ consistency ค่ะ ถ้าลูกได้ communication ถ้าลูกได้ตั้งเป้าหมาย ไม่ว่าจะตั้งเป้าหมายให้ไกลเพียงใด แต่ความคาดหวังของเราแค่ตั้งเป้าหมายไว้ว่า วันนี้จะต้องพัฒนาให้ดีกว่าเมื่อวาน สิ่งเล็กๆ นั่นคือการพัฒนา วันนี้ตื่นเช้ากว่าเมื่อวานนี้ไหม คือสิ่งที่เราภูมิใจแล้วอะเราตื่นเช้า เรามาโรงเรียนทัน วันนี้คือสิ่งที่น่าภูมิใจแล้วค่ะ ไม่ต้องตั้งเป้าหมายให้ไกลเกินเอื้อม ตั้งให้มันเป็นรูปธรรมและเป็นจริงให้ได้ และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากก็คือ ความสม่ำเสมอ ถ้าจะตั้งเป้าหมายในแต่ละวัน ก็ควรจะตั้งเป้าหมายในทุกๆวันและต่อไป หากลูกตั้งเป้าหมายแบบสม่ำเสมอว่าวันนี้เราจะพัฒนาได้ดีกว่าเมื่อวาน ความสม่ำเสมอนั้นจะทำให้ลูกทุกๆคนนั้นเกิดการพัฒนาได้ทุกๆวัน ฝากไว้นะคะ 3 ข้อ 1 เรื่องภาษาอย่าหยุด ต้อง communicate ให้ได้ 2 เรื่องการตั้งเป้าหมายไม่ต้องตั้งให้ไกลเกินเอื้อม แค่ตั้งในแต่ละวัน และตั้งไว้ว่าขอให้วันนี้เราพัฒนาดีกว่าเมื่อวาน และข้อที่ 3 คือความสม่ำเสมอ ถ้าตั้งเป้าหมายในทุกๆวันได้ ลูกจะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันดีไหมคะ เนาะเพราะฉะนั้นแม่ฝากเอาไว้ 3 ข้อนี้ แล้วขอให้เด็กๆ ลูกๆของแม่ทุกๆคนนั้น มีแต่ความเจริญก้าวหน้า ทั้งการดำเนินชีวิตแล้วก็การไปประกอบอาชีพแล้วก็การศึกษานะคะแม่อยากจะเห็นได้ว่าเมื่อลูกประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยลูกจะกลับมาที่ซีบ้านี้มาช่วยเหลือน้องๆมาให้ความรู้กับน้องๆมาบอกกับน้องๆว่าประสบการณ์การทำงานเป็นยังไงประสบการณ์การเรียนหนังสือขั้นต่อไปจะเป็นอย่างไร แล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยว่า ขอให้ทุกคนนั้นทำชื่อเสียงแล้วก็ทำให้เกิดความชื่นชมยินดีกับซีบ้าขอให้โชคดีทุกๆคนค่ะ
นักศึกษาทั้งหมดพนมมือ กล่าวขอบคุณพร้อมๆกัน 1 2 3เรียนเชิญรองประธานกรรมการบริหารกล่าวแสดงความรู้สึกครับเรียนเชิญครับ
ค่ะธรรมสวัสดีค่ะเด็กๆเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับลูกๆปวชปี3ที่กำลังเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ จะทิ้งแม่ๆไป หรือไม่ มองตากันดูรอยยิ้มบอกได้คำเดียวว่าปวชปี3รุ่นนี้ เป็นรุ่นตัวตึง ของซีบ้าค่ะ ทุกๆคน มี ผลงาน มีรอยยิ้มที่พวกเราจะไม่มีวันลืม แต่เดี๋ยวเราจะเจอกันข้างบน อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปขยี้ข้างบนกัน สำหรับลูกๆปวส วันนี้ก็เป็น วันที่เรา จะเปลี่ยนสถานะ
ปิดสวิตช์ที่ไมค์ครับ
โล โล โลโล โล ฮัลโหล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 
ค่ะโอเคดีขึ้น ก็แหมเมื่อกี้กำลังจะแบบว่า จุดเปลี่ยนนะว่า สถานะของลูกจากวันนี้ ไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมง ลูกจะเปลี่ยนเป็นศิษย์เก่าสันติราษฎร์แล้วนะ เพราะฉะนั้น ในความเป็นศิษย์เก่าเนี่ย ขอให้ลูกทุกคน ระลึกไว้เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะไปทำอะไร โลโก้ ของซีบ้า ศิษย์ครูเพทาย จะอยู่ที่หน้าลูกตลอด อยู่ในใจลูกตลอด เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะไปไหนจะทำอะไร แม่ก็หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าเสียงสะท้อน ที่ออกมา ว่าลูกคือศิษย์ของครูเพทาย จะเป็นเสียงสะท้อนที่มีแต่ความชื่นชม มีเกียรติ มีความสง่างาม ที่สำคัญคือมีวิริยะอุตสาหะ ความตั้งใจชอบ เด็กๆ ปวส.ปีนี้มองไปแล้วทุกคนก็มีผลงานดีเด่น เป็นอะไรที่พวกเราฝากความหวังไว้ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนจะทำอะไร จดจำคำสอนของพ่อครูเพทายให้ดี มาถึงวันนี้ยังจำได้ไหม คติพจน์ที่ควรจะต้องใช้ไว้ดำเนินชีวิต จากครูเพทายถึงลูกศิษย์ทุกคน อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน เพราะฉะนั้นจงลุกขึ้นมาก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และอย่าลืมทุกๆวันที่ 10 กุมภาพันธ์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไร จะมีแม่ๆรอลูกอยู่ที่นั่นทุกวัน กลับมาพร้อมกับความสำเร็จ กลับมาเหมือนที่ป้าบีบอก คือมาเป็นรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่นำเอาประสบการณ์ผลงานของตัวเองมาช่วยเหลือน้องๆ ส่วนแม่จะรอรับลูกของลูกศิษย์คนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีนะคะ
เราไปขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการบริหารกล่าวแสดงความยินดีความรู้สึกกับนักศึกษาที่จบการศึกษาครับ
ท่านผู้บริหารคุณครูอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ นักเรียนนักศึกษาชั้นปวชปีที่3นักเรียนนักศึกษาชั้นปวสปีที่2ที่รักของครูทุกๆคน ครูรู้สึกดีใจแล้วก็ได้มาในวันนี้ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่เราใช้คำว่าอำลาอาลัยวิทยาลัยแห่งนี้ของเรา ก่อนอื่นครูก็ยังอยากจะขายของอยู่เนาะว่าลูกๆทุกคนเนี่ยได้ผ่านวิทยาลัยของเรา บางคนก็3ปี บางคนก็ถึง5ปี บางคนเพิ่งเข้ามาตอนปวส เพิ่งเข้ามาปีที่1แล้วกลับอยู่2ปี พวกเราทุกคนได้ผ่านการฝึกงานใช่ไหมคะ ทุกคนทั้งปวสและปวช ได้ผ่านการฝ ฝึกงานรู้จักชีวิตจริงสัจธรรมของชีวิตแล้ว ก็จะรู้ได้แน่นอนว่าการที่เรามีชีวิตออกไปจากรั้ว วิทยาลัยของเราเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่สนุกสนานแล้วก็มีแต่การให้อภัยกับความเมตตาปราณีที่ครูอาจารย์จะมีต่อลูกตลอดไป ครู อาจารย์ทุกๆท่านในวิทยาลัยแห่งนี้ไม่สามารถที่จะเดินตามลูกออกไปได้ในทุกหนแห่งกับการใช้ชีวิตของลูกทั้งเรื่องของการศึกษา เรื่องของการทำงานหรือแม้แต่การใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยครูอยากจะขอเน้นย้ำให้ลูกๆได้ confirm ตัวเองว่า ตราบใดที่ลูกเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์แล้วนี่ แปลว่า เราเป็นครูเป็นลูกศิษย์ กันตลอดไปชั่วนิรันดร์กาล โอเคเปล่า เพราะฉะนั้น ความยาก วิบากกรรมทั้งหลายอุปสรรคทั้งหลาย ถ้าเรามีปัญหา ขอให้คิดถึงบ้านของเราแห่งนี้คือบ้านสีบ้า มีทั้งแม่เจี๊ยบแม่มีแม่จูนมีทั้งครูอาจารย์แม่แม่พ่อพ่อของพวกเราทุกๆคน พร้อมเสมอนะที่จะ ขายกอด นะหรือว่าปลอบใจลูกๆหรือว่า ให้คำปรึกษา หรือว่าหากลูกต้องการเรื่องราวต่างๆที่เรายังบกพร่องเราต้องการจะกำจัดจุดอ่อนของเราเมื่อไหร่ก็ขอให้ทุกคนกลับเข้ามาที่วิทยาลัยของเรานะแล้วก็ในขณะเดียวกัน สิ่งที่ดีๆอีกมากมายที่ลูกไปพบปะมาหรือไปทำสิ่งดีๆต่างๆที่เป็นเกียรติยศเป็นศักดิ์ศรีเป็นการพัฒนาเป็นความก้าวหน้าของลูกก็ขอให้กลับมาเช่นเดียวกันไม่ใช่เอามาแต่ความ สิ้นหวังหรือ ความต้องการในเรื่องของคำปรึกษาแต่สิ่งดีๆที่ลูกได้ประสบความสำเร็จก็เข้ามาด้วยเพราะว่าพวกครูก็หิวกระหายในการที่จะได้รับฟังเรื่องราวดีๆของลูกมันก็เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจได้ว่าอ๋อยายคนนี้เมื่อก่อนนี้แบบซนซนดื้อดื้อแต่เดี๋ยวนี้ ได้จบแล้วปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จะกลับมาแล้วก็ได้มาทำบุญให้กับพวกพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายได้ภาคภูมิใจว่าลูกแต่ละคนประสบความสำเร็จเช่นไรบ้าง นี่ก็คือ ภารกิจก็เป็นดีลนะที่เราต้องคุยกันในที่นี้ว่าใครมีปัญหาก็กลับมาใครมีความสุขมีความสบายใจ มีสิ่งดีๆก็กลับมาเช่นเดียวกันประตูของซีบ้าเราก็เปิดกว้างให้กับศิษย์เก่าทุกๆคนที่จะกลับเข้ามาในวิทยาลัยของเรา นอกจากนี้แล้วสิ่งที่ครูอยากจะให้ทุกคนได้ก้มมองดูตัวเองว่า วันนี้ไม่ใช่เป็นวันอำลาอะไรที่พ่อกับแม่ทุกคนหรือว่าครูได้มาพูดคุย มาให้พรมาสร้างขวัญกำลังใจให้กับลูกๆได้ออกไปปฏิบัติหน้าที่เป็นประชากรที่ดีอย่างเดียวเท่านั้น สิ่งสำคัญที่ครูอยากให้พวกเราทุกคนตรงนี้เนี่ยนึกถึงก็คือคำว่าซีบ้าของเรา S I B A ทั้ง3ปีและ5ปีที่เราอยู่ตรงนี้เราตระหนักดีแล้วหรือยังว่า มุ่งสร้างทักษะความชำนาญ ฝึกฝนตนให้เป็นนักธุรกิจทำงานทุกชนิดด้วยความสามารถ ว้าว ทำได้ ก็ดีใจนะคะก็อยากให้พวกเรานึกถึงคำเหล่านี้ว่าไม่ใช่พูดเป็นนกแก้วนกขุนทองว่าการ มุ่งสร้างทักษะความชำนาญซีบ้าไม่เหมือนที่อื่นนะคะเพราะว่าครูจะบอกว่าเรื่องของทฤษฎี เรื่องของความรู้ต่างๆลูกไม่ต้องมาเรียนหนังสือก็ได้เปิดอินเทอร์เน็ตดู YouTube เปิดอะไรต่างๆในขณะนี้ที่สามารถที่จะค้นหา วิธีการในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวของเราเองแต่สิ่งหนึ่งที่ซีบ้ายังคงนับถือแล้วก็ใช้ในการปฏิบัติ เรื่องของการเรียนการสอนตลอดมาก็คือ practice makes perfect ก็คือการมุ่งสร้างทักษะความชำนาญ ครูเชื่อว่า ยังไงก็ตามการสร้างทักษะให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองถ้าไม่ใช้มือสัมผัสถ้าไม่ใช้สมองในการเพราะว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นค่ะมันทำด้วยอะไร พูดง่ายๆเราจะทำไข่เจียว กระทะหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเรา เจียว จะให้พูดป่ะ
Two, two.
ถ้าสมมติว่าเราจะทำไข่เจียว หนูไม่ต้องเรียนจนจบปริญญาตรีก็ได้ถูกป่ะแค่เป็นลูกแม่ค้าทำไข่เจียวทุกวัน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 ก็สามารถทำไข่เจียวได้อร่อยเหมือนเจ๊ไฝแล้ว ถูกป่ะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากทักษะความชำนาญ ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติเอง เราก็ไม่รู้จะรู้ว่าอุปสรรคปัญหามันเกิดขึ้นได้ยังไง การทำไข่เจียว เราจะทำยังไงให้มันฟูฟ่องได้เหมือนกับไข่เจียวมิชลินสตาร์อะไรแบบนี้ เราก็ต้องรู้ว่าต้องใส่น้ำใส่ปู วิธีคนก็ต้องคนจากซ้ายไปขวา ถ้าคนจากขวามาซ้ายคนไปคนมา มันก็จะไม่เกิดฟอง มันก็จะไม่เกิดเป็นอาหารอันอร่อยโอชะได้ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ลูกฟัง เช่นเดียว